ฟังเพลงดิสจากฝั่งไทยที่ไปดิสกัมพูชากันมาเยอะแล้วใช่ไหมงั้นเราลองสลับบ้าง ลองฟังเพลงดิสจากฝั่งกัมพูชาที่เขาทำเพลงดิสไทยดูบ้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไง โดยเพลงดิสที่ผมไปเจอมานั้นนะชื่อเพลงว่า Diss Thai Rapper Diss Track จาก P nine D one บอกเลยนะว่าก็เจ๋งมากๆเลยนะฮะถ้าเกิดเราไม่นับความหมายที่มันอยู่ในเพลงอะนะอยากให้ทุกๆคนได้ลองไปฟังกันดูบ้างนะครับผมคือจริงๆแล้วผมไม่ได้จะมาสร้างความแตกแยกหรือว่าอะไรยังไงนะ ผมอธิบายก่อนว่าผมอะอยากให้ทุกๆคนอะลองฟังเพลงดิสจากทั้งสองฝั่ง จริงๆแล้วนะครับการทำเพลงดิสเนี่ยผม respect มากเลยทำไมผมถึงชอบการ diss track แบบนี้ใช่ไหมครับผมเพราะว่ามันมีการคิดมันมีการสร้างสรรค์ขึ้นมา มันมีการทำเพลงขึ้นมา มันก็เหมือนกับการ rap battle นั่นแหละครับมันคือการเล่นอยู่ในเกม มันยังอยู่ใน rhyme อยู่ในเพลงอยู่ในเกมแบบนี้ผมโคตร respect เลยครับผมมันไม่เหมือนไอ้พวกที่แบบเล่นนอกเกมโดยการแบบไปพูดอะไอการไปพูดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเล่นนอกเกมเว้ยแบบไม่ได้พูดอยู่ใน beat ไม่ได้แรปอยู่ใน beat อย่างเงี้ยคุณก็รู้มันมีศิลปินอยู่คนเดียวแหละที่ออกมาพูด
Hello, my name is.
แน่จริงก็ทำเพลงดิสสิในสงครามเพลงดิสก็ทำเพลงดิสสิซึ่งอันนี้ผมก็พยายามหานะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีเพลงอื่นที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยดิสไทยอีกไหมนะครับผม ถ้ามีก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมแปลความหมายของเพลงนี้ให้ก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปทันทีเลยโอเคนะครับ ก็อยากให้เปิดใจฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะ ถ้าฟังแล้วมีอารมณ์นู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็เก็บไว้ในใจแล้วกัน ถือว่ามันเป็นสงคราม diss track นะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย